ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องโจสัญจรเล่าเรื่องลี้ลับอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ย ผมมีอีกเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องของหุ่น แต่หุ่นแบบไหน เรามาฟังกันดูครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า พี่ที่เล่าให้ฟังเนี่ย เขาเล่าว่า เรื่องนี้ เป็นเรื่องเมื่อสมัยที่เขายังเป็นเด็กครับ ย้อนกลับไปเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว วันหนึ่งเนี่ยครอบครัวของพี่เนี่ย เขาได้ไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตครับ แล้วไปเจอร้านขายของเก่าอยู่ร้านหนึ่ง พ่อแม่เนี่ย ของพี่เนี่ยเขาเข้าไปดูกันในร้าน แล้วก็ไปเจอกับหุ่นรองเสื้อตัวหนึ่ง เป็นหุ่นผู้ชายสูงราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าได้ ในตอนนั้นเนี่ย บ้านของพี่เขาอยู่ที่นนทบุรีครับ เพิ่งจะรีโนเวทบ้านใหม่ๆเลย แม่พี่เนี่ย เขาก็อยากได้หุ่นมาตั้งโชว์ในห้องพระสักตัวหนึ่ง ก็ได้ก็เลยได้ซื้อหุ่นตัวนั้นมาในราคาที่ถูกมากเลย จากนั้นเนี่ยก็ขนกลับไปบ้าน พอไปถึงบ้าน ก็ทำการประกอบหุ่นแล้วก็ใส่เสื้อผ้าให้หุ่นครับ เป็นชุดชายไทยประยุกต์ เสื้อสีขาวปิดคอ เหมือนเอ่อชุดท่านเจ้าคุณสมัยตะโบราณนะครับ แล้วก็ใส่กางเกง แล้วก็ตั้งไว้ในห้องพระ แรกๆเนี่ย พี่เขาบอกว่าก็กลัวนะ แต่หลังๆเนี่ยพอขึ้นไปบ่อยๆปุ๊บก็เริ่มชิน เพราะไม่เห็นมันจะมีอะไรเลย ก็แค่หุ่นธรรมดาทั่วไป จนเวลาผ่านไปสักประมาณสี่สัปดาห์กว่า ในที่สุดแล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นจนได้ครับ โดยเหตุการณ์แรกเนี่ย พี่เขาบอกว่าไม่ได้เจอตัวเองหรอก ตอนนั้นเนี่ย พี่เขาพาเพื่อนๆมาเล่นซ่อนแอบกันที่บ้าน พี่เขาขึ้นไปแอบที่ชั้นสามครับ เขาว่าเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนอยู่ พอสักพักหนึ่ง พี่เขาซ่อนอยู่ที่ชั้นสาม ก็ได้ยินเสียงเพื่อนๆกำลังวิ่งขึ้นมา แต่สักพักหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงเพื่อนๆเนี่ยวิ่งกลับลงไปด้านล่าง โดยที่แบบ วิ่งได้วิ่งอย่างเร็วมากเลย แล้วก็เงียบหายไปเลย พี่เขาก็ตกใจ เอ้า ทำไมถึงไม่ขึ้นมาหาล่ะ พอชะเง้อคอดูที่หน้าต่าง เพื่อดูหน้าบ้านเนี่ย เห็นว่าเพื่อนๆเนี่ย กำลังวิ่งออกจากบ้านไปเลย แล้วก็วิ่งกลับบ้านของตัวเองไปเลยครับ พี่เขาก็เลยสงสัย ก็เลยลงมาจากชั้นชั้นสามเนี่ยก็ลงมาข้างล่างแล้วก็วิ่งไปตามเพื่อน แล้วก็ถามเพื่อนว่าเป็นอะไร ไหนบอกเล่นซ่อนแอบกันแล้วทำไมอ่ะไม่ไปหา เพื่อนก็บอกว่า ไม่ไปแล้วบ้านของนายอ่ะ ถ้าจะเล่นจะไปเล่นที่อื่น พอลองถามเหตุผล เพื่อนก็บอกว่า ตอนนั้นน่ะ กำลังจะขึ้นไปตามที่ชั้นสามแต่พอขึ้นถึงชั้นสองเพื่อนบอกว่าเห็นหุ่นอยู่ที่ชั้นสอง และเห็นอยู่ตรงห้องพระพอดี ข้างๆโต๊ะหมู่บูชาเนี่ย เพื่อนๆก็ไม่ได้สนใจอะไร พอจะวิ่ง ขึ้นบันไดเพื่อไปที่ชั้นสามเนี่ย เพื่อไปหาพี่เขานี่แหละ เพราะคิดว่าอยู่ที่ชั้นสามแน่นอน แต่กำลังจะขึ้นไปหันหลังไปทางห้องพระ โดยด้านหน้าเนี่ยมันจะมีกระจกทำให้เห็นเงาสะท้อนไปที่ห้องพระด้านหลัง เพื่อนบอกว่า เห็นเป็นหุ่นรองเสื้อตัวนั้นน่ะ กำลังเดินย่อง ย่อง ย่องมาที่ประตู และด้วยความตกใจก็เลยหันไปดู ปรากฏว่าหุ่นตัวนั้นย้ายที่จริงๆย้ายมาอยู่ที่หน้าประตูครับ เหมือนกำลังจะเดินออกจากห้องพระนี่แหละด้วยความตกใจ ไม่คิดว่าจะเจอก็เลย วิ่งลงไปเลย แล้วก็วิ่งออกจากบ้านไปเลยแล้วก็วิ่งกลับบ้านไปเลย ซึ่งพอพี่เขาได้ยินตอนนั้นน่ะ เขาบอกว่า ใช่เหรอ แน่ใจหรือเปล่า เพื่อนๆก็ย้ำว่าจริง แต่ ด้วยความที่ไม่เชื่อครับ เสร็จปุ๊บ ก็เลยกลับไปบ้านขึ้นไปดูที่ห้องพระชั้นสอง ปรากฏว่าหุ่นอยู่ที่ชั้นสองจริงและอยู่ตรงหน้าประตูด้วย ก็เลยคิดว่า เป็นไปไม่ได้หรอกก็คืออยู่ที่บ้านประจำจนแบบว่าไม่คิดว่า จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคิดว่าเป็นคนในบ้านนั่นแหละย้ายนั่นคือเหตุการณ์แรก หลังจากนั้นยังมีอีก พี่เขาเล่าให้ฟังอีกว่ามีอยู่คืนหนึ่ง พี่เขากำลังนอนหลับอยู่กับพ่อกับแม่และก็น้องชาย ส่วนพี่ชายของพี่เขาเนี่ย นอนอีกห้องหนึ่ง คืนนั้นเนี่ยหมาที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านเนี่ยมันเห่า เห่าอยู่ที่หน้าประตู แล้วก็มีเสียงข่วนประตูด้วย พ่อก็เลยรำคาญก็ตะโกนลงไป ออกไปบอกให้มันเงียบสิ ถ้ามันไม่เงียบถ้ามันยังเห่าอยู่ขีดข่วนแบบนั้นน่ะ ก็ดุมัน แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับทั้งเห่าทั้งขีดข่วนประตูแล้วก็ไม่เคยเป็นมาก่อนจริงๆสุดท้ายไม่มีใครออกไปพ่อก็เลยต้องลงไปเอง พอออกไปปุ๊บ พ่อก็เลยเอาหมาไปขังไว้ แต่ไปขังกรงที่ชั้นสองนะครับพอขังเสร็จ พ่อกลับมานอนที่ห้องครับ สักพักหนึ่งยังไม่ถึงชั่วโมงเลย ก็มีเสียงดังอีก คราวนี้เป็นเสียงขีดข่วนประกอบกับเสียงเคาะประตูด้วย ซึ่งคราวนี้มันแปลกนะครับเพราะว่า พ่อเนี่ยเอาหมาไปขังไว้ที่ไว้ที่ชั้นสองแล้ว และเสียงจะมาจากไหนและอย่างหมาเคาะประตูไม่เป็น จริงๆหมาเคาะประตูไม่ได้ถ้าข่วนนะข่วนได้ และคราวนี้มันแปลกคือหมามันเคาะประตูไม่ได้ พ่อเขาก็สงสัยอีก แล้วใครมาเคาะประตู ก็ยังชั่งใจอยู่ พอนั่งฟังสักพักหนึ่งก็มีเสียงเคาะประตูเคาะประตูอีกแล้ว เคาะดังมากเลยทีนี้ พ่อก็เลยคิดว่า เป็นพี่ชายอยู่อีกห้องแน่เลย ก็เลยตะโกนเรียกพี่ชายลงไป ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับจากพี่ชายครับ ในตอนนั้นเนี่ย น้องชายก็ตื่น แม่ก็กลัวผมก็ตื่นแล้วด้วยตัวคนเล่านี่แหละ กลัวจะเป็นคนงัดเข้ามาในบ้านหรือเปล่า สุดท้ายพ่อต้องลุกไปอีกแต่คราวนี้พ่อไปหยิบอุปกรณ์ในการ จัดการกับขโมยนะฮะในกระเป๋า แล้วก็ไปที่ประตูเพื่อจะเปิดประตูดู ก็ค่อยแง้มประตูออกไป จากนั้น พอพ่อแง้มประตูเสร็จปุ๊บพ่อปิดประตูอย่างแรงเลยดังโครม ก่อนที่จะล็อกประตูทันทีแล้วก็บอกว่า อย่าเปิดประตูนะอย่าไปเปิดประตูรีบๆนอน แล้วไม่ต้องคิดอะไรนอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ทุกคนก็นอนครับ แต่ได้ยินเสียงพ่อกับแม่คุยประมาณว่า หุ่นตัวนั้นนะ มาอยู่ที่หน้าประตูห้อง ไม่รู้มายืนอยู่หน้าห้องเราได้ยังไง พอพ่อเปิดประตูดูเปิดประตูไปดูอ่ะ มันยังหันมาหาพ่อเลย อันนี้คือที่พ่อกับแม่คุยกัน แล้วก็พ่อกับแม่ก็เงียบแล้วก็นอน พอตื่นตอนเช้า คือตอนนั้นพี่ก็ตื่นสายเพราะว่านอนดึก พอตื่นตอนเช้าปุ๊บก็เห็นว่าพระมาเต็มบ้านเลย พระท่านบอก แม่ว่า ให้เอาหุ่นตัวนั้นน่ะไปไว้ที่วัด แต่ตอนนั้นน่ะพ่อไปทำงาน ก็ยังเอาไปไม่ได้เพราะว่ารถไม่มี และอีกอย่างหนึ่งก็คือยังไม่สะดวก ก็เอาไปทันทีก็ไม่ได้ คงต้องเป็นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง สรุปง่ายๆคือ หุ่นตัวเนี้ยยังต้องอยู่กับบ้านเราเนี่ยอีกวันหนึ่ง แต่ด้วยความสงสัย พี่เขาไปดูหุ่นเจ้าปัญหาตัวนั้นนั่นแหละ ปรากฏว่ามันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ในห้องพระ แต่คราวเนี้ยถูกมัดมือมัดขาด้วยสายสิญจน์เต็มไปหมดเลย และแม่ก็บอกว่าห้ามใครเปิดประตูห้องพระเด็ดขาด และซึ่งแม่ล็อกไว้อย่างแน่นหนาแล้ว จนกระทั่ง ถึงคืน อีกคืนหนึ่งที่ก่อนที่จะเอาหุ่นไปส่ง เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นจนได้ครับ คืนนั้นคือสุดท้าย ที่หลอนที่สุดกับเจ้าหุ่นตัวปัญหาตัวนี้นี่แหละ คืนนั้นพ่อแม่ตัวพี่เขาเองแล้วก็น้องชายเนี่ย สัญญากันว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะไม่ออกไปจากห้องเด็ดขาดจะนอนแต่ในห้อง และที่หน้าประตูห้องก็มียัน ที่หลวงพ่อนั้นได้ให้ไว้ พ่อบอกให้พี่ชายน่ะที่อยู่อีกห้องนึงเข้ามานอนด้วย แต่พี่ชายเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไร แล้วก็อายุมาก จะยี่สิบกว่าแล้ว คือเขาต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ อย่านอนคนเดียว บอกไม่เป็นไรหรอก ผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก คงคิดกันไปเองอะแหละ ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยครับ หลังจากนั้นก็ทุกคนก็เริ่มเข้านอน คืนนั้นจำได้ว่าเป็นคืนที่เงียบมาก ไม่มีใครคุยกันเลย พี่ที่เป็นคนเล่าเขาบอกว่าจำไม่ได้เหมือนกันว่า เผลอหลับไปตอนไหน ตื่นมาอีกทีเนี่ยรู้สึกตัวเนี่ย ก็คือได้ยินเสียงพี่ชายที่นอนอยู่ข้างนอกที่ไม่เข้ามานอนด้วยตะโกนลั่นบ้านเลย ด้วยเสียงที่แบบดังมากเหมือนตกใจอะไรบางอย่าง แล้วก็กลัวมากกลัวสุดขีดเลย ทุกคนในในห้องที่นอนอยู่ก็สะดุ้งหมดเลย น้องชายก็ยังเด็กก็ร้องไห้ร้องดังมาก ส่วนแม่ก็ตกใจ พ่อก็ตกใจ พ่อก็วิ่งออกจากเตียง ลุกไปแล้ววิ่งไปหาพี่ชายที่อยู่อีกห้องที่อยู่ห้องข้างนี่แหละ ส่วนแม่ก็กอด ตัวพี่เขาเองแล้วก็น้องชายแน่นเลย สักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงพ่อตะโกนเลยว่า เฮ้ย แล้วพ่อกับพี่ชายเนี่ยก็วิ่งเข้ามาในห้องแล้วก็ล็อกประตูห้องเลย สรุปคืนนั้น ก็ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทั้งหมดนอนอยู่ในห้องแล้วก็นอนเตียงเดียวกัน แล้วก็ เกาะกันกลมดิกเลย ตัวผู้เล่าก็เล่าอีกว่า ไม่รู้ว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น พี่ชายกับพ่อเจออะไร จนเขามารู้ทีหลังว่า หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปแล้วถึงได้ ทราบว่า เกิดอะไรขึ้น วันนั้นก็เลยไปถามแม่ แม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่า ในคืนนั้นน่ะ ที่พี่ชายกำลังนอนอยู่ในห้องตามปกติ พี่ชายบอกว่า ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องเพลงอยู่ตรงชั้นสอง เป็นเพลงภาษาอะไรก็ไม่รู้ ประมาณภาษามาลายู ภาษาอะไรนี่แหละ ภาษาต่างชาตินี่แหละ แล้วก็ได้ยินเสียง คนเดินขึ้นบันไดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนั้นพี่ชายคิดว่า คงเป็นเสียงของน้องชายร้องเพลงนี่แหละ เพราะว่า ตัวผู้เล่าเองเนี่ยก็ชอบร้องเพลง แต่เป็นเป็นเสียงที่เล็กมาก พี่ชายเลยตะโกนด่าไป เงียบๆหน่อยสิ คนจะนอน จะร้องเพลงอะไรนักหนา เพราะว่าคิดว่าเป็นตัวผู้เล่านี่แหละ เป็นคนร้องเพลง แต่เสียงไม่หยุด แถมไม่หยุดไม่พอ ยังมีเสียงเปิดประตูห้องเข้ามาอีก ตอนนั้นเนี่ยพี่ชายเล่าให้ฟังว่าแสงไฟจากบันไดหน้าห้องมันสาดเข้ามา พี่ชายก็แสบตาเพราะว่าไฟมันส่องเข้ามาและตัวพี่ชายอยู่ในห้องในความมืดเนี่ย คือทำให้เขามองเห็นไม่ชัดว่า เป็นใคร แต่พี่ชายบอกว่า เห็นเงาคนเดินตบมือแล้วก็ร้องเพลงเข้ามาในห้อง ในลักษณะการเดินไม่เหมือนมนุษย์เลย เป็นการเดินแบบกระตุกกระตุกกระตุกแล้วก็ปรบมือปรบมือแปลกๆก่อนจะมาหยุดอยู่ข้างๆ เดินมาจนถึงข้างๆเตียงพี่ชายเนี่ย แล้วก็ร้องเพลงเพราะก็ตบมือไปด้วย พี่ชายก็มองเห็นไม่ชัดเพราะว่าแสงไฟมันสาดเข้ามาเพราะในห้องมันมืดมาก ด้วยความโมโหแกก็เลยเอามือผลักหัวออกไปเลย เขาบอกว่า ไปไปเล่นไปเล่นที่ห้องนู้นอย่ามาเล่นที่นี่ คือพี่ชายก็ยังคิดว่าเป็นตัวตัวผู้เล่าเนี่ยเขามาแย่ แต่ปรากฏว่า พอผลักปุ๊บหัวเนี่ยมันหลุด แล้วมันตกลงที่พื้น พี่ชายก็ตกใจ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วล่ะ ก็เลยร้องเสียงหลง ร้องเสียงดังลั่นเลยเหมือนตอนที่พ่อได้ยินนี่แหละ สรุปมันเป็นหุ่นตัวนั้นครับ หุ่นตัวนั้นหัวอยู่ที่พื้นเลยแต่ก็ยังร้องเพลงก็ตบมือต่อไปเรื่อยๆคือตัวหุ่นยังตบมือตบมือแต่หัวก็ยังหลุดลงไปที่พื้นแหละ ก็เลยแหกปากร้องลั่นบ้านจนพ่อวิ่งเข้ามาในห้องแล้วก็บอกแต่ พ่อเห็นก็คือ เห็นหุ่นตัวนั้นยืนอยู่บริเวณข้างเตียงพี่ชายในลักษณะไม่มีหัว อยู่ในท่ากำลังตบมือตบมือ ตบมือ แต่พอพ่อมาปุ๊บ ก็หยุดนิ่งสนิทด้วยท่าที่ตบมือ พ่อก็เลยพาตัวพี่ชายเนี่ย วิ่งออกจากห้องแล้วก็ไปนอนที่ห้องรวมกันทั้งหมดในคืนนั้นที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้น นั่นคือเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นครับทุกคนก็นอนจนถึงเช้า เสร็จปุ๊บ พอมาถึงมาอีกวันหนึ่งวันที่ว่าบอกว่า ของวันที่พระมาแล้วเออจะเอาหุ่นตัวเนี้ยไป ก็ได้ทำการนิมนต์พระมา มาสวดเนี่ยสวดในบ้านนั้น สวดเสร็จแล้วก็พาหุ่นตัวเนี้ยไปที่วัดกัน แล้วก็ไปนั่งสวดที่วัดอีกรอบหนึ่ง ด้วยความที่พี่เขายังเด็กก็ยังจำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แม่ก็เล่าให้ฟังอีกว่า พอตอนเข้าไปที่วัดกันนะ ระหว่างสวดอะไรอยู่สักพักหนึ่งนะสวดเนี่ย สวดอุทิศส่วนกุศลให้หุ่นตัวนั้น พอสวดเสร็จปุ๊บก็ เอาไปฝัง ตรงบริเวณป่าช้านี่แหละ แต่เหตุการณ์ที่เกิดที่บ้านเนี่ยก็คือพอฝังหุ่นตัวนั้นเสร็จปุ๊บทุกอย่างก็จบลงแค่ตรงนี้ แต่ว่า หลังจากนั้น พี่เขาเล่าเสริมอีกว่า พี่เขาและครอบครัวเนี่ย ได้มีโอกาสไปเที่ยวภูเก็ตอีกครั้งหนึ่ง ก็น่าแปลก ที่ครอบครัวเนี่ยของพี่เนี่ย บังเอิญไปเจอลุงคนที่ขายของเก่าคนที่เขาขายหุ่นให้ให้กับครอบครัวพี่เขานี่แหละ แม่ก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ลุงฟัง ลุงก็บอกว่า หุ่นตัวเนี้ย มีคนเอามาขาย แต่คนที่มาขายเนี่ย เป็นใครมาจากไหนไม่รู้แต่ว่า มารู้ทีหลังว่าขายถูกๆมาก ก็เพราะว่า คนคนนั้นที่มาขายให้คนเนี้ย ก็เจอเหตุการณ์เหมือนกัน หุ่นตัวเนี้ยชอบย้ายที่เอง เดินเอง ร้องเพลงเอง อยากเดินไปไหนมาไหนก็คือเดินไปเองตลอดเวลา แต่ พอมาอยู่เนี่ยเหตุการณ์ก็ผ่านมาตลอด จน มี แม่ของน้องนี่แหละได้มาขอซื้อต่อ พอซื้อไปเสร็จปุ๊บ จะไปเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังก็ไม่ทันแล้วเพราะไม่รู้จะติดต่อยังไงคือซื้อขายเสร็จก็ไปเลย นี่คือเหตุการณ์ที่ลุงเล่าให้ฟังนะครับจน คุณแม่มาเจอกับ ลุงคนที่เอามาขายนี่แหละ หลังจากเหตุการณ์นั้นปีกว่า ครอบครัวของพี่เขาต้องย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ เพราะว่าตอนนั้นนะพ่อได้ย้ายราชการไปทำงานที่สาขาทางภาคใต้แล้ว พอเหตุการณ์ผ่านไปมาสัก สิบ สิบกว่าปีนี่แหละ ตัวคุณพ่อเขาเองเนี่ย ของพี่เขาเนี่ยต้องย้ายกลับไปทำเรื่องเกษียณอายุที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย ตัวพี่เองก็ได้มีโอกาส ไปวัดเนี้ยไปวัดที่เอาหุ่นตัวนี้ไปฝังที่ป่าช้านี่แหละ อีกครั้งหนึ่ง ก็เลยกลับไปแล้วก็ไปถามหลวงพ่อ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่หลวงพ่อเลยฟังนะครับ หลวงพ่อบอกว่า หลังจากที่เอาหุ่นตัวนั้นมาฝังไว้เพียงแค่สามสัปดาห์ หุ่นตัวนั้นเนี่ยก็หายจากหลุมเฉยๆเลย ทุกคนก็ต่างตกใจมาก ท่านก็พยายามให้เด็กทั้งวัดหาแล้วหาอีกแต่ก็หาไม่เจอ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังบอกว่าหาไม่เจอ แต่ท่านบอกว่าน่าแปลก ก่อนที่หุ่นตัวนั้นจะมาถูกฝังที่ตรงเนี้ยที่ป่าช้าเนี่ย ตอนนั้นน่ะ มักจะมีวัยรุ่นเนี่ยมามั่วสุมกันตอนกลางคืน มาทำอะไรมันอย่างนั้นไม่นู่นนี่นั่นบุ๊กก็ตามภาษาของวัยรุ่นก็เรื่องเขา แต่หลังจากเอาหุ่นตัวนั้นมาฝังที่ป่าช้าตรงเนี้ยที่ว่าตรงที่วัยรุ่นชอบมั่วสุมเนี่ย ก็ไม่เคยเห็นวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยมาอีกเลย หรือแม้แต่เด็กวัดที่เคยเล่นตรงนั้นก็ไม่ไปอีกเลย ซึ่งหลวงพ่อท่านก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น นี่คือเหตุการณ์ที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากเหตุการณ์ที่ท่านเล่าให้ฟังมาแล้วเนี่ย พวกเราทุกคนที่คือ ไม่ได้ไปหาหลวงพ่อเนี่ยก็กลับบ้านกลับเลย กลับเพราะกลัวว่าหุ่นตัวนั้นจะตามกลับมาที่บ้านอีกแล้วขึ้นรถมาโดยที่ไม่รู้เรื่องเลยครับ ความที่ยังกลัวอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าใครเจอเหตุการณ์อย่างนี้ต้องกลัวแน่นอน แต่ว่า ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เพราะว่าตั้งแต่กลับมาบ้านนะจนไปวัดหลวงพ่อแล้วกลับมา หุ่นตัวนั้นได้หายไปแล้วก็หายไปอย่างเป็นปริศนา จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าหุ่นตัวนั้นหายไปไหน นี่ก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับหุ่นนะครับ อยากจะเกริ่นๆให้ฟังนิดนึง ที่บ้านใครมีหุ่นแบบนี้หรือเปล่าครับถ้ามี ลองสังเกตหุ่นในบ้านดีๆนะเดินเองได้ไหม เปลี่ยนท่าทางเองได้ไหม หรือบางที ย้ายที่เองได้หรือเปล่า ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ดูดีๆอาจจะเจอหุ่นตัวนั้นก็ได้นะครับ ครับ นี่ก็เป็นบทสรุปของหุ่นตัวนี้นะครับก็ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องโจสัญจรเล่าเรื่องลี้ลับด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ